ครับตอนนี้ก็ผ่านไป 20 นาทีแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะ ใส่ นี่ครับ ต้นหอมผักชีลงไป ใส่ไป ปึ๊บนะครับ เสร็จแล้วปิดฝาครับผม ปิดฝา ปึ๊บ ถอดปลั๊ก เรียบร้อยครับ นี่ก็ต่อไปก็จะเป็นการ ชิมนะครับชิม ขออนุญาตนะครับ ปึ๊บ ขออนุญาตชิม หนังครับหนังไก่ล้วนๆเลย นี่ครับ
ขนาดแดง นี่ไงรสชาติ
รสชาติสุดยอด ครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมมีเมนูอะไรเดี๋ยว ว่ากันอีกที